ท่องทุกวันนะ ปลดหนี้หมดเมื่อไหร่เอ็งจะสบาย กี่สิบล้านก็หมดคาถานี้ สวัสดีครับ พบกับช่องหมอซันไพ่ Tarot หนึ่งห้าเก้า คาถาเวทมนต์ต่างๆนั้นล้วนมีแต่พุทธคุณ ถ้าท่านตั้งใจหรือรู้หลักเกณฑ์ของเขา ของครูบาอาจารย์ที่มอบประสิทธิ์ประสาทไว้ให้ ท่านจะสามารถเป็นไปตามคำด้วยเวทมนต์คาถานั้น ปลดหนี้หมดเมื่อไหร่เองสบาย ท่านจะเชื่อหรือไม่ว่าคาถานั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ ครูบาอาจารย์ท่านได้เคยกล่าวไว้ว่า คาถานั้นอย่าลืมคิดถึงผู้สวด หรือว่าผู้ตั้งคาถานั้นขึ้นมา ถ้าเป็นคาถาของหลวงปู่ทวด อย่าลืมนะครับ คิดถึงหลวงปู่ทวดขึ้นมาตรงกลางกระหม่อมก่อน ตั้งจิตให้มั่น อธิษฐานจิตให้ดี มาครับ เรามาเริ่มสวดคาถากัน ก่อนอื่นตั้งจิตให้มั่นก่อน ปล่อยทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าท่านกำลังทุกข์ กำลังมีหนี้ ปลดทิ้งให้หมดก่อนครับ ไม่ใช่เรื่องดีแน่ ถ้าท่านกังวลและสวดคาถาไปด้วย ตั้งจิตให้มั่น คิดถึงหลวงปู่ทวดอยู่ตรงกลางกระหม่อมของท่าน ลอยอยู่ ทำจิตใจให้ดีงามไว้ ขอบารมีหลวงปู่เมตตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะธาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะธาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะธาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ นะปลดหนี้ โมปลดหนี้ พุทธปลดหนี้ ทาปลดหนี้ ยะปลดหนี้ มีศีลมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ หากท่านมีปัญหาในชะตาชีวิตเยอะแยะมากมาย ให้ท่านสวดคาถานี้ ถ้าท่านมีหนี้สินมากมาย ให้ท่านสวดคาถานี้ สวดแล้วมีอะไรเสียหายไหม ไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียว มีแต่ได้ครับ ขอบารมีหลวงปู่ดู หลวงปู่ทวด ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตาทำให้ท่านพลิกชะตาชีวิต ปลดหนี้ปลดสิน มีสินมีทรัพย์ ด้วยนะโมโพธิสัตโต อคันติมายะ อิติภควา ยะถาพุทโมนะ ขอให้ทุกท่านแช่มชื่นนะครับ สวัสดีครับ